ดีพี่น้องครับป้าจะเฮ็ดหยังกินน้อครับเนี่ยครับ คือเฮ็ดเด็ดคักแต่ว่า ดูพี่น้อง สุดยอดเลยสาวมนจัดเลย อืมตลาดหนูนาวปาด เกลือเลนเกลือเคี่ยกะคัก อืมพี่น้อง โอ้ยเมนูไหนน้อเมนูยอดฮิตบ่นี่ น้องมานี่ค่ะ
มายำเลย
สาวมนกะ ลวก วุ้นเส้นลวกกุ้งลวกหมูสามชั้นเรียบร้อยเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังเพิ่นเรียบร้อย นี่สิยำเลยบัดนี้พี่น้อง
อืมยำทีไรก็แสบปากทุกที ยำทีไรก็แสบปากทุกท
วันีนี้ยำเดียวหรือคนละยำ
วันนี้ยำเดียว
อื
คนละยำเนี่ยไม่เอานะ
ม
ไม่อยากได้สักเท่าไหร่
อืม
มะเขือเทศ
อ่าเครื่องเพิ่นนี่ครบครันนี่
ผมคันเลยแม่ครัวมนเป็นคนรอบขอบเลย มักซื้อของแบบนี้เมี่ยนในเฮือนในซ่านเลยพี่น้อง เวลาอยากกินยำใดเห็ดกิโลด
น้ำมังนาวนี่บีบบ่หรือว่า ใส่ไปแล้วหรือจังไดหรือใส่ในแก้วไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
วันนี้ยำเดียวนะครับไม่ใช่คนละยำ
ป๊ามแซ่บ
แก้วข้าวบ่แม่
สุดยอดอืม
เอา พี่น้องกินกันเลยครับสาวมนเอาพี่น้องมาวันนี้มากินน้องมน
คืออยากกินพี่น้องเลย แซ่บ มาน่าน้อยลูกข่อยรับแล้ว ไปโรงเรียนมานี่ครูว่าเพิ่นบ่นอน เพิ่นฮ้อนเพิ่นบ่นอนพี่น้อง อืม มาเด้อนางอ้นน้อยอ้นใหญ่ เอฟ ซี ทุกคน
มันเป็นแท้ของเพิ่นดีเลยพี่น้อง
แม่มอนแม่น้อย
นะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ เป็นคนชอบกินยำ บ่กินข้าวเลยพี่น้องเด้อ กลัวอ้วน <laughs> ว่าหยอกพี่น้องซื้อดอก มันบ่อยากพี่น้อง ยำวุ้นเส้นหมูสับ เข้ากันคัก
ก็มันเข้ากันใช่ไหม
อืม
เอาไปถือให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่า ขาตั้งกล้องมันก็
อากาศอ้าวขนาด
อืม มันสั่นขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องยาวว่าเป็นปัญหา ขาตั้งกล้องสั่นก็เลยต้องถือให้เพิ่น
หอมแขกกับเข้ากันเข้ากันนะ
อืม
หวาน
กินรสกินเห็นหมด กินในป้าลุงอยากนำ ค่อยนะขึ้นอยากกินถ้าตำปูมาแซลมอนไหมตำใส่กันพี่น้องไง สดสดปูมาสดสดอีหลีนะแบบแบบขึ้นจากทะเลจริงๆนะแม่สมมุติเนาะ ข้อยเห็นคลิปเขาเจ้าลงไปจับมาในทะเลแม่บ้านที่มันติดอวนเขาเจ้าขึ้นมาไปดินนาวๆนาวๆแม่กระปูแม่ก็ปลาหมึกแม่ ก็อยากได้ปูปูมาของแท้ที่ขึ้นจากทะเลใหม่ๆแบบนั้นเอามาแกะออกเนื้อใสๆ เอามาตำมันนี่
มาดองน้ำปลา
เออโอ้ยบอกแล้วมันน้ำลายแตกนะพี่น้องเนาะ
ไปก้านเอา
แม่นครับพ่อ
ก้านเอา
มึกมึกแบบใสๆลอยมาจับ เฮ็ดอันนั้นมึกช็อตเลยมันก็สิคักเนาะ บ่เราก็ได้บ่เผ็ดเราบ่ได้บ่ได้ทันเทนเพิ่นเลยเนาะ บ่ได้ทันเขาเจ้าเลยเนี่ยเขาเจ้ากินมึกช็อตกันหมดสู่ช่องละยูทูบเบอร์ มีช่องบ่เผ็ดนะบ่ได้กินมึกช็อตนำเพิ่นนะ
เอา เจ้าอยากกินเจ้าก็ไปหาหรอกที่ล่ะ
เอากับอยู่อีสานเนาะมีอยู่ไสล่ะบัดนี้แม่
อืม อยู่มุกดาหารนี่ก็มี
มีอยู่บ่
มีร้านหมึกช็อตนะ
เอาพาเขาไปกินยามมื้อในเวียงนั้น
พอเห็นช่องยูทูบเบอร์เจ้าช่องใดจำไม่ได้
เออ
แต่ต้องพิมพ์เอาใน Google
อืมอยากกินมึกช็อตนะ มองในแง่บวกนะครับ
สกลนครก็มีมั้ง อืม
<laughs> บ่าวเพชรบ่เนี่ยบ่าวเพชรบ่เป็นตามสไตล์บ่าวเพชรเด้อ พี่น้องมองในแง่บวก แต่มองในแง่ลบไว้ให้ เอฟ ซี ซื้อให้เด้อบ่สิว่าอีกนะ
บอกว่าซื้อกินเองก็ได้ ซื้อเลขก็มาถือมัน ซื้อศูนย์สองออกศูนย์สาม
ใส่ว่าข่อยถือลอตเตอรี่แท้วันนี้บอกเลยข่อยดีใจ
เอา เอาไว้หยอกเจ้าสื่อไปเห็นเจ้าอารมณ์บ่ดี
ว่าเจ้ารวย
แต่เจ้าจะว่าถึกเลขเจ้าเสียอารมณ์ดี
เจ้าสิบสองล้านแท้มาแล้ว <laughs> ข่อยก็ขึ้นว่าเอา ไอ้ที่ได้ตองขั้วไอ้เนาะคันเจ้าถึงสิบสองล้าน
ถ้าสิบสองล้านนะติ บริวารของครัว กำแพงนะสูงปานหยัง
อืมกำแพงสามเมตรเลยเนาะ
อืม
หมดเลย ไอแดงน้อยอยู่ยังสบาย <laughs> แต่นี่มันก็อยู่สบาย พี่น้องว่าแดงน้อยสิออกข้างนอกเนี่ยมันออกว่าไรเลยพี่น้องมันเป็นหัวแบบ มีทั้งลวด มีทั้งลวด มีทั้งตะข่ายเนาะ ฝังหลักเสาอย่างดีมันออกว่าไรเลยพี่น้อง แดงน้อยอยู่ในแต่บริเวณเฮียนเนาะแต่ว่ากว้างใหญ่
จำสิเล่น
อืมบ่าวเพชรบ่ได้ผูกมันเด้อมี เอฟ ซี ว่าผูกมันไว้บ่มันสิจ่อยบ่ได้ผูกพี่น้องอาจสิเว้า
ป่วย นี่แหละ
เดินใหญ่สำคัญในบ่อกุ้งล่ะก็สิเว้ามันได้เล่น
เวลาฝนตกผมก็มานอนอยู่นี่
แม่นนี่เพิ่นนอนอยู่หม้องนี้เลย
คอยก็เอาบนนอนลากมาให้นี่
แม่น
อืม เอาบนนอนให้กับจังไล่กัด
อืม เพิ่นน่ะอยู่อย่างสบายพี่น้องบ่ต้องคิดนำอาหารเม็ดบ่ขาด ยามเฮาบ่อยู่เฮาก็ ซื้ออาหารเม็ดมาทีละสองถุงเฮาก็กะระยะเอาว่าเขาได้กินได้จักมื้อบ่เวททดลองแล้ว ว่าเวทอยู่เรือนว่าเวทให้อาหารเม็ดไปแล้วบ่ต้องให้อาหารเขากับอิหยังเขาลองเบิ่งเขาก็ได้ถุงหนึ่งเขาได้สองวันกว่า ถ้าว่าเพชรข้ามไปแล้วทีละสามคืนสี่คืนบ่เวทสิเทสองถุงกลับมาเฮียนบางบางวันก็ยังนิดนึงบางวันก็ ก็หมดพอดีอืมก็มีคันมื้อใดหมดก็สิโทรบอกพี่วันน่ะว่ารู้เฮารู้กันเนาะอยู่หลายมื้อเฮาเลี้ยงหมาเฮา บ่ต้องเป็นห่วงแดงหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าพี่วันเราขี่ไปขี่มาแล้วก็เลี้ยวเบิ่งให้ โอ้ยแซ่บเนาะ
ครับ
ว่าเฮียไหม ให้พี่น้องเบิ่งเฮียไหมพี่น้อง ให้แม่ยืนนิ่งๆเฮีย <laughs> อืม นั่นน่ะ
กุ้ง
อืม ไปหมดรถ พี่น้องคนเป็นห่วงแดงน้อย
แล้วซ้ำๆคอยกินนะแหละคอยกินบ่เบิดคอยก็เศร้า
อืม อืม
หมูสับอร่อย
ลูกคอยรับอะไรพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นเล่นอยู่โรงเรียนเพิ่นบ่ค่อยนอนเว้น มาเฮียนก็มาเล่นอยู่
สับคำแต่ว่าจะจะหกโมง
เออ
คนหนึ่งเขาสิป้อนเขาไว้ไว้กินข้าว
เล่น มาเล่นอยู่นำพ่อเล่นแล่นอ้อมเฮียนก็พอเล่นไปเล่นมาแม่อาบน้ำให้ กินนมกินนมพอหันหลังกลับไป จอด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 โกนเด้ลูกข่อยพี่น้องได้น้อย <laughs> นอนโกนเด้พี่น้อง โกนซอดซอดแล้วรับที่จากพ่อแล้วบัดนี้ เดี๋ยวบ่มีคนมากวนพาเขา
เอาไปใส่แมงนาลี
จังว่าพาข่อยเบิ่งในเปียงไงวะ แล้วเราก็สิเลียนไปเบิ่งให้เจ้ากันนะมัน โอ้หมดอีหลีพี่น้องกินเก่งอีหลีแนวคนมักเนาะ อันนี้เนี่ยคันหนึ่งในสี่นี่ติดอยู่ในเมนูที่แม่กินดีบ่
ดับสอง
อันดับสองเลย
อืม
ก็ตัดแกงน้ำไม้ออกไปเลยเพราะให้มีอยู่ในสี่นี่ อันใดอันดับหนึ่ง
แกงไหม
เอาก็ยังว่าตัดออก <laughs>
ตัดออกให้ยัง
เอาก็ยังว่าให้เหลือตำบักหุ่ง แกงน้ำไม้ว่าเอายำ คนละยำ แกงเห็ด แกงหวายเอา
เว้ามันมันกันเป็นอันดับหนึ่งบ่ได้ค่ะ
<laughs> ดาวหนึ่งเลย
จักสิเอาอันใด
<laughs> ค่อยรู้ค่อยรู้
เอาน้ำกันเบิดซะซะ
ค่อยรู้ว่าเพิ่นมักพี่น้องก็เว้าแต่แนวเพิ่นมัก
อืม
เอาละกันอ้อมกบอ้อมเขียดนี่นี่
อยู่หลายระดับอยู่อะนะคะ
เออ <laughs> ป่นปลาเข็งไข่
อืม ป่นปลาเค็งป่นปลาขอ
เออ
ป่นปลาทู
อืม
ป่นปลาดุกเอาป่นปลาดุกเป็นที่ตั้ง
อืมป่นปลาดุกเนี่ยเอาได้
ป่นปลาดุกอยู่อันดับหนึ่ง
อืม
ป่นกบอยู่อันดับสองมาพุ่นป่นก็
อืม
ป่นปลาทูอันดับสามป่นปลา อันดับสี่ปลาขอ
อืม
แต่พวกแกงเหมือน แกงน้ำไม้แกงร้ายแกงเห็ดแกงไก่ใส่ฟัก
อืม
ประเภทตำ ตำบักหุ่งตำบักถั่วตำบักแตงตัดออกบ่เอาบ่มัก อืม แบบนั้นแหละตำทะเล ประเภทยำ ยำยังก็กินได้เบิดมักเบิดคำว่ายำอืม
แต่ว่าตำบักแตงก็กินได้แต่บ่ได้ถือว่ามักอะนะเพิ่นแม่นบ่
เอาบ่มีกินนะกินอยู่นะ
<laughs>
มันบ่มักก็คือบ่มักหรอกคนเฮามันเว้ากันตรงๆโลด
อืม เออบ่
บ่ว่าดอกข่อยบ่มักก็สิมาด่าข่อย
บ่แม่นความหมาย
ผู้มักก็มักไปเฮาบ่ว่ากันน่ะนะ
แต่ข้อยให้แม่เว้าให้หล่อนนะสมมุติว่าแม่ว่าแม่บ่มักแต่มื้อใดมื้อหนึ่งเราตำบักแตงกินนะ
อืม
เอฟ ซี สิว่าเอ้าสาวมนต์ก็คือเห็นคลิปนั้นจะว่าจะบ่มักตำบักแตง
บ่มีกินน่ะก็กิน
เออ
บ่หมายถึงว่า
เออนั่นล่ะพ่อ
บ่หมายถึงว่ากินบ่ได้
พ่อเลยเว้าเพื่อนะ
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเนาะพี่น้องน้องมนต์ว่าบ่มักตำแตงแต่มื้อใดมื้อหนึ่งบัดตำแตงกินบัดนี้พี่น้องเขาบัดสิเคยเบิ่งตลอดเขาอยู่เอ้าสาวมนต์ เจ้าคือว่าเจ้าบ่มักตำบักแตงเจ้าคือกินสิว่านะ
ประ ประเภทปลากระป๋องนี่ก็ต้องสามแม่ครัวมาทีหนึ่ง
อืม
เออถ้าปลากระป๋องนี่ต้อง ต้องเป็นสามแม่ครัว
อืมข้อยคือกัน
อืม
ข้อยก็มักปลาสองสามแม่ครัว
มาที่หนึ่ง ถ้าประเภทส้มตำนี่ต้องตำมะฮุงนะ
แต่ แต่ว่าอันนี้คือว่าความคิดส่วนตัวส่วนบุคคลเด้อพี่น้องแต่ไผที่มากินแบบใดก็แล้วแต่คนเนาะคนเฮามักบ่คือกัน
แต่พวกเป็นเส้นๆนี่ พวกเป็นเส้นๆนี่ระดับแรกก็คือเฟอเลยแหละ
อืมเฟอเลยก๋วยเตี๋ยวเลยล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเลยล่ะมัก ข้าวปุ้นกับระดับสอง
อ่า
เป็นระดับแต่แต่สำหรับผลไม้นี่ต้องทุเรียนเป็นที่หนึ่ง
อ่าน
เออ
เจ้าลืมยังเจ้ารู้ว่าเส้นนะ
เส้นอะไร
เจ้ากินประจำ
เส้นข้าวปุ้น
ไม่ ที่ลูกเจ้าดูกินดีๆเห็นไหมเวลาเจ้าลวกให้
มันก็เปียก
เออเจ้าก็ลืมเส้นข้าวเปียกเลย
กินได้
เออ เอาโอเคพี่น้องบอกกันนวลๆพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลคนเราทุกคนเนี่ยของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะ
มักบ่คือกัน แต่ส่วนผัวนี่บอกมักไผบอกพ่อใหญ่เพชร
เออ เอออันว่าพี่
ถ้าเอาคนอื่นก็บ่คือแล้วในชีวิตข่อย
เออ
<laughs> เพราะว่าผัวกับเมียมันคือกันแล้วพี่น้อง
เออ
เออ
เออเอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ